เดี๋ยววันนี้เรามากินกั้งทอดน้ำปลาจะเป็นกั้งไข่นะครับกั้งไข่ ดูฮะ สวัสดีครับพบกันเหมือนเดิมกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล วันนี้เป็นเมนูกั้ง สดสดสดมากสดจนแบบ เพิ่งขึ้นมาจากเรือนะฮะ แล้วก็ดองน้ำปลา แล้วก็ทอดราดน้ำปลา กั้งไข่นะฮะ มากินกันวันนี้ เอา กับข้าวสวยร้อนๆกับลืมบอกนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามากินกั้งทอดน้ำปลาจะเป็นกั้งไข่นะครับกั้งไข่ ดูฮะ นะไข่ คีบที่ท้องเขาอะถ้าเราทอดเรากินได้หมดเลย กรอบ กั้งดอง สดมาก ดูครับ แกะกันตรงนี้เลย ให้เห็นไปเลยว่าสดขนาดไหนนะครับ ความสดให้10เลยครับ ถ้าเป็นทอดเราแกะข้างหลังออกอย่างเดียวนะฮะดูไข่ฮะ ดู โอ้ย นะฮะแกะข้างหลังออกอย่างเดียวแล้วก็ คีบข้างหลังนี่จะ กินได้ทั้งงานเลยเห็นไหมคีบถ้าทอดเราจะกินได้หมด ไข่ยั่วๆฮะ สุดยอด ของความสด อย่าลืมนะฮะท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะฝากด้วยฮะกดกระดิ่ง Subscribe นะครับผม นี่ฮะ หรือจะเราจะอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ครับขูดเนื้อใส่ช้อน ได้ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด เนื้อนุ่มเหลือเกิน ดูไข่แน่นๆเปี้ยๆ ความสด ไม่มีใครเกิน ต้องที่นี่ครับผม ดูฮะ เนื้อแน่นๆเนี่ยสดๆเลย ดูฮะ เนี่ย โอ้โหเต็มช้อนเลยครับ นุ่ม หวาน เนี่ย ไข่แน่นๆทุกตัว สดๆนะครับผม ตัวนี้จะรูดเลยนี่ครับ ตอนมาดองก็ยังเป็นๆอยู่นะฮะสดๆเลย ทอดก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูฮะตัวไม่ใหญ่ แต่รับประกันไข่นะฮะ ดูครับ นี่ฮะ ของทะเลสดๆจริงๆมันต้องมาจากเรือนะครับ ได้มาแล้วก็มาทำกินเลยแบบนี้คือ สดแท้ นะ เป็นกั้งที่ ได้มาจากเรือพักพวกกันนะครับ ไข่แน่นๆทุกตัวเลย เนาะรู้ครับ กินง่ายๆครับสบายๆมีอะไรขึ้นมาก็เราก็ทำกินตามสบาย สไตล์ชาวเลนะครับ มันสดจัดฮะ แต่ถ้าเราดองน้ำปลาถึงๆก็มันก็จะร่อน เลย ดูฮะ ดูฮะดูตัวนี้ ถ้าใครกินกั้งเป็นเนี่ยจะรู้สึกว่า ฟินมากความสดอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็น กั้งทอดราดน้ำปลา กับกั้งดองน้ำปลานะ เป็นเมนูง่ายๆที่ เดินไปแล้วเจอพรรคพวกให้มาก็คือมาทำกิน ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆสไตล์ชาวทะเลเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะนำอะไรมาทานให้ท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ